ขี้เหล็กพี่น้อง แกงกินเที่ยงแซ่บๆใส่รสดี ใส่รสดี แล้วก็ใส่อุ้ย แล้วก็ใส่ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพระเอกนางเอก ว่าใส่อันนี้บ่แซ่บพี่น้อง ค่ะปลาแดกปลาร้าไม่อร่อยเลย อันนี้ผงนัว ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง ไม่ใส่ไม่อร่อยเลย พริกก็ใส่แล้วตะไคร้ก็ใส่แล้ว ใส่เครื่องปรุงปลาแดกปลาร้า ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ใส่น้ำปลาเล็กน้อย แกงขี้เหล็กใส่กากหมู หุงข้าวไว้แล้ว แกงขี้เหล็กใส่กากหมูหุงข้าวไว้แล้วกิน อันนี้กินเมื่อคืนนี่ก็ยัง เฮ็ดสุกี้บ่ ผัก เอาอันนั้นต้มสุกี้บ่อันที่เหลือน่ะ
อืม
ผู้อยากสุกี้ก็กินผู้อยากกันผัดอันพริกแกงก็กิน ข้าวก็หุงข้าวก็นึ่ง นึ่งมาแตะบานพุ่นล่ะแต่อันมาอยู่นี่บ้านได้นึ่ง แซ่บแซ่บใส่กากหมูพร้อมพี่น้อง
ทอดไข่ก็ได้
เอาแล้วมาให้จักกลุ่มแม่จักอันนะ
อิหยัง
นั่นกากหมูที่วางอยู่ เอาอันมีดปาดพร้อมนั่นสิกัน เอามีดปาดปากเอามีดเออเออมีดปาดปากมันให้จักอันนะ
ทอดไข่ก็ได้กินกับข้าวเจ้า ทอดไข่ ใส่หอมให้เลย
ปลอดภัยน้ำ
เออกับข้าวเจ้า
นั่นมีดปาดปั๊บเลย
สุกี้บ่ต้องนั่นก็ได้มันก็กินกับข้าวเจ้าทอดแต่ไข่
เออทอดตะไคร้
แต่มันมื้อคืน
แล้วก็ไข่กับอุ่นนั่นมาขึ้นเวฟมันมาขึ้นก็กินกันเนาะแม่ก็ไปกินแกงผักขี้เหล็ก ใส่กากหมูพี่น้อง
มันทันตื่นติล่ะ
อักจะตื่นไปตื่นแม่บ้านไปพาน กากหมูกรอบกรอบ กรอบทุกอย่าง ยอดแกงขี้เหล็ก แกงกินห่อนๆ ใส่เทียงบ้านสวนพี่น้อง มาเด้อพิกัดบ้านสวน